สวัสดีครับ วันนี้เราก็ประกอบเตาแก๊สนะครับ2หัวเตาครับผม อันนี้เป็นงานออเดอร์ของลูกค้านะครับ ตอนนี้ผมก็จะ test ระบบแก๊สให้ดูนะครับผม ตัวนี้ก็จะมี ชุดวาล์ว2ตัวครับต่อ1หัวเตา ก็จะเป็นไฟล่อกับไฟเร่งครับ ไฟล่อตอนนี้ผมจุดไว้อยู่นะครับผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ไหมครับ อันนี้คือไฟล่อครับคือเลี้ยงไว้ครับ เดี๋ยวผมจุดนะครับ เปลวไฟก็เป็นสีฟ้านะครับ นี่คือไฟล่อครับผม เห็นไหมครับมันจะเป็นเปลวไฟล่อไว้ครับผม ครับผม เปิดเร่งแก๊ส เร่งแก๊ส โอ้ หัวเตา ไฟแรงๆเลยครับผม อันนี้ก็เป็นงานสั่งทำนะครับผม สั่งทำได้ครับ1หัวเตา2หัวเตา3หัวเตาครับผม ตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้ว สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านช.ชัยโยเครื่องครัวสแตนเลสของเราครับ ร้านของเราก็อยู่หนองฮ่อครับ อำเภอเมืองเชียงใหม่ เบอร์ติดต่อก็เบอร์นี้เลยครับผม 090-9377442 นะครับผม จะโทรมาก็ได้จะ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอรีวิวแนะนำสินค้าไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ